โอ้ไม่นะ ฉันไม่คาดเลยว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบนี้
นายโกรธงั้นเหรอ
เธอหมายความว่ายังไง
ยูนัทมีสัญญา ฮิฮิ นายไม่ใช่กวางเหนือ ฉันคิดว่าฉันรู้ว่านายเป็นใคร
เธอเป็นใคร ให้ตายสิ ถ้าฉันถูกกล่าวหาตอนนี้ ฉันไม่มีทางเลือกต้องสู้จนตัวตาย
เจ้าชายเย็นชา
เธอกล้าดียังไงมาเรียกฉันด้วยชื่อจริง
นายคือพระคาร์ดินัลสีแดง แต่นายไม่สามารถแม้แต่ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการเตรียมวิหารได้ ฉันต้องสะสางปัญหาบางอย่างในนามของเจ้านายฉัน
เธอ
เธอทำอะไรกับฉัน นี่คือของกำนัลจากเจ้านายของฉัน โปรดรับมันไว้ ถ้าเจ้าชายเย็นชายังไร้เดียงสาต่อไป คราวหน้าเจ้านายของฉันคงไม่ถือสาที่จะมาเยี่ยมนายด้วยตัวเอง เมื่อถึงเวลานั้น มันไม่ใช่แค่ความตายของผู้หญิงที่นายรัก
ซาลาน ไปลงนรกซะ แกทุกคนต้องตายและถูกฝังไปกับยูนัส ซาลานสามารถฆ่าคนนับล้านได้ 10 ล้านคนฉันก็ฆ่าได้
ค้างคาวสีน้ำเงิน ที่แท้ก็เป็นหนึ่งในคนของซาลาน
เจ้านายของฉันค่อนข้างติดอกติดใจนาย วันหนึ่งโลกจะทำร้ายนาย ทำไมนายไม่ร่วมมือกับเจ้านายของฉัน ถ้าค้นพบว่าตัวเองไม่มีที่ไป
ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ทำสิ่งชั่วร้ายมากนัก ถ้าเธอเลือกไปจากวาติกันสีดำและซาลานตอนนี้ ฉันจะไว้ชีวิตเธอ
ฉันช่วยนายฆ่ายูนัท ถ้าเราพบกันอีกในวันข้างหน้า นายจะแสดงความเมตตาและไว้ชีวิตฉันไหมถ้าฉันแพ้
ไม่นะได้โปรด อย่านะ เจ้าชายเย็นชา
นี่คือศรัทธาบาป
มันเกี่ยวอะไรกับคำสาปหรือเปล่า
สิ่งสำคัญอันดับแรก คือค้นหาร่างโฮสต์ของศรัทธาบาป
มันต้องเป็นเจ้าชายเย็นชา
ดู นั่นโมฟาน
หมัดอัคคีร้อนแรง
ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างน่าประหลาดใจ มีคนทรยศสองคนระหว่างพิธีกรรมของฉัน และพวกมันอยู่ด้วยกัน ฉันจะทำให้นายตายอย่างน่าอนาถ นายท่าน คุณไม่ต้องกังวลกับไอ้วัชพืชนี่ ปล่อยเขาให้ผมจัดการ
มาเลย
ฉันจะดึงลิ้นนายออกมาก่อน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ